ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ลูกค้าจะทำเป็นสะพายข้างหรือจะทำเป็นคาดอกก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีกระเป๋าลูกมาให้ด้วย1ใบใบเล็กๆ แบบนี้นะคะ ตัวนี้สามารถใส่ หูฟังของ iPhone ตัวใหม่ได้นะคะ คือทรงเขาก็จะยาวๆแบบนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นรีวิวให้ดูก่อนแล้วกันนะ โอ้ยหัว ตัวกระเป๋านะคะเมื่อกี้สะพายผิด ด้านหน้าของเขานะคะ เขาก็จะมีช่อง ให้2ช่องนะคะ เป็นช่องแบ่งนะ เขาทำมาเป็นแบบช่องแบ่งเล็กๆนะคะ ฝั่งนี้ช่องหนึ่ง ฝั่งนี้ช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็เป็นช่องโล่งๆนะคะ แบบนี้นะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ด้านในไม่มีช่องอะไรเลย มีแค่นี้เลยนะคะ ส่วนตัวสายสามารถถอดออกได้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับความพอใจเลยนะคะ ว่าจะเอาอะไรไว้ตรงไหนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ กระเป๋าลูกของเขา ลูกค้าสามารถแกะออกมาได้นะ นี่นะคะ แกะออกมาได้แบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบสะพายที่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะมาสะพายตรงด้านหน้า มาเกี่ยวตรงด้านหน้าตะขอเล็กๆด้านหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นเกี่ยวให้ดู นี่จะเกี่ยวด้านหน้าแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ทำเป็นกระเป๋าสะพายข้าง คาดอกก็ได้อะถ้าคาดอกลูกค้าก็เลื่อนสายให้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เขาก็จะอยู่ระดับประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากได้สายไม่อยากได้กระเป๋าลูกก็สามารถถอดออกได้นะคะ หรือว่าถอดไปคล้องกับกระเป๋าใบอื่นก็ได้นะ แล้วก็ถ้าลูกค้าไม่ชอบคาดอกชอบแบบสะพายข้างนะคะ ตัวสายของเขาสามารถปรับระดับได้ยาวเลยนะ นี่นะนุ่นสะพายให้ดูประมาณนี้ นี่นะคะ เก๋ๆก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ถ้าใครชอบรุ่นนี้นะ นี่นะคะ เล็กๆน่ารัก อ่ะ เดี๋ยว นุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะคะ ใบลูกเนี่ยไซส์หูฟัง iPhone นะคะหลุดตัวใหม่นะ เอ้ย Apple หูฟัง Apple ตัวใหม่ ความยาวของเขานะคะ ประมาณ 9 นิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ แล้วก็ ความสูงของเขาประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ ตัวฐานกระเป๋าของเขาประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ก็ใครสนใจลองดูลองชมได้นะคะ ตัวนี้นะ